เรื่องเล่าของเผ่าบาเตาะ เผ่าบาเตาะคือเผ่ากินคนที่ว่ากันว่าอาศัยอยู่ที่ป่าฮาลาบาลาคำว่าบาเตาะแปลว่าคนเถื่อน คนอำมหิต แต่ความหมายโดยทั่วไปนั้นคือ คนถิ่นหรือว่าคนพื้นเมืองนั่นเองครับ ว่ากันว่าหัวหน้าเผ่าบาเตาะหรือบาเตาะปูเตะสามารถแปลงร่างเป็นเสือดำหรือเสือสมิงได้ ในสมัยก่อนว่ากันว่าที่ป่าฮาลาบาลาจังหวัดนราธิวาสเมื่อใครก้าวเข้าไปในป่า และเผลอไปเข้าเขตของเผ่าบาเตาะเข้า คนคนนั้นจะถูกนำไปฆ่าและจับกิน เผ่าบาเตาะเป็นเผ่าที่มีความเชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณ และทางไสยศาสตร์เฉพาะถิ่น อีกทั้งยังหวงอาณาเขตพื้นที่ของตนเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อไรก็ตาม ที่เขาสามารถจับคนนอกได้ หลังจากนำไปทำเป็นอาหารแล้ว เขาจะนำชิ้นส่วนของมนุษย์ เช่นศีรษะ มาแขวนเอาไว้เพื่อกางอาณาเขตของตัวเองอีกด้วย เนื่องจากเรื่องเล่านี้เป็นเรื่องเล่าที่มีความเซนซิทีฟเป็นอย่างมาก หากชอบเรื่องเล่าของเผ่าบาเตาะรบกวนฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้วยครับ เดี๋ยวเราจะนำออกมาขยี้หรือว่าเล่าให้ทุกท่านฟังอย่างละเอียดอีกครั้ง